สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาในตลาดเวลา 3 ทุ่ม 9 นาทีนะคะ วันที่ 17 นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ตอนนี้เติมเงินไปแล้ว 150 ดอลลาร์นะคะ วันนี้จะเหมือนเมื่อวานไหมไม่รู้นะคะ เมื่อวานได้แค่ออเดอร์เดียวนะคะ ได้แค่ออเดอร์เดียว ตีแนวรับที่สวยก่อนนะคะ แนวรับแรกที่กราฟเปลี่ยนทิศแนวที่ลึกที่สุดนะคะ 3 ทุ่ม 9 นาทีเนาะ แนวรับปลายไส้นี้ก็กราฟเปลี่ยนทิศนะคะ แนวรับนี้ก็เปลี่ยนทิศนะคะ โอเค ลงมาแล้วก็ทิ้งไส้นะคะ ลงมาแล้วก็ทิ้งไส้ตีแนวเนื้อด้วยนะคะ แนวค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ลงมาลึกมากเลย ตีเส้นกิจด้วยนะคะ ถ้าพิมพ์รอนานก็จะตัดต่อคลิปนะคะ ตัดต่อคลิปเพื่อให้อัปโหลดเร็วนะคะ ขี้เกียจรอนะคะ ไปแนวต้านและ แนวต้านไม่ใช่ทางของเรานะคะ <laughs> แนวรับนี้สวยนะ ขอตีแนวเนื้อนี้นะคะ ตีเส้นกิจด้วยนะคะ ปลายไส้นี้นะคะ แนวรับนะคะ แนวเนื้อนะคะ อ๋อ แนวเส้นกิจเนาะ โอเค ตีเสร็จแล้วรอค่ะ <laughs> หาที่ดักจับปลาแล้วถ้าปลาเข้ามาในที่ดักจับของเราเราก็จัดการเข้าออเดอร์ได้ ยังไม่เข้ามาเราก็ไม่เข้านะคะ เพราะโซนที่เราตีคือโซนที่น่าจะมีแรงซื้อนะคะ รอได้รอนะคะ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 24 นาทีแล้วนะคะ รอจนง่วงนะคะ รอจนง่วง เห็นไหมคะ เห็นการรอของปิมไหมคะ พิมจะเข้าออเดอร์ก็ต่อเมื่อพิมมั่นใจนะคะ พิมถึงเข้านะ ลงมาถึงแนวเขียวน่าสนนะ รออีกหน่อยสักแท่งหนึ่ง รอเกือบชั่วโมงแล้วนะคะรอชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เราเริ่มที่ประมาณ กี่โมงจำไม่ได้ละ 3 ทุ่มเนาะ ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ จะครึ่งแล้วนะคะ ปิมรอมาเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ออเดอร์แรกยังไม่สามารถออกได้เลยนะคะ ที่จริงมีหลายครั้งที่เราอยากเข้าออเดอร์นะคะ แต่เราไม่มั่นใจเพราะว่าแรงซื้อเขาไม่ค่อยมี rejection ขึ้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยชัดนะคะ ถ้าเขาลงมาที่แนวเขียวน่าสนใจนะคะ ถ้าลงมาที่แนวเขียวน่าสนใจ แนวรับย่อยนะคะ แนวรับย่อย ลองสังเกตดูนะคะว่าเส้นกริดนี้จะเอาเขาอยู่ไหมนะคะ จะเอาราคาไว้ได้ไหม รับราคาไว้ได้ไหมนะคะ ออเดอร์แรกรอมาชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เห็นการรอของปิมไหมคะ การรอคอยเป็นสิ่งที่น่าทำนะคะ เป็นสิ่งที่ควรทำเลยนะคะ เพราะว่าปิมเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วที่รีบเข้าออเดอร์โดยที่ราคายังไม่มาถึงราคาเป้าหมายที่เป็นราคาที่น่าจะชนะ เราก็เข้าออเดอร์ไปแล้ว เรียบร้อยนะคะ ผลลัพธ์คือแพ้นะคะ แต่ถ้าปิมใส่ intervention ก็คือการรอคอยเข้าไป แล้วตีแนวที่น่าจะเป็นแนวราคาเป้าหมาย แล้วหากเขาวิ่งมาถึงโซนราคาเป้าหมายและมี rejection ขึ้นน่าสนใจก็เข้าออเดอร์ไป มันจะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะ อ้าว ลงมาถึงแนวเขียวน่าสนใจนะคะ แนวเขียวเป็นแนวปลายไส้นะ ลงมาอีกไหม ลงมาอีก โอเค อ่ะ เขาหยุดที่โซนนี้นะคะ เขาหยุดที่โซนนี้ เรามาดูกันว่าแนวเขียวของเราเนี่ยจะผลักกราฟขึ้นได้ไหม เข้าออเดอร์ไปแล้วนะคะ หลังจากที่รอ เกือบ1ชั่วโมงครึ่งนะคะ โอ้ หลุดลงมาอย่างนี้มีโอกาสแพ้สูงมากเลย แต่แนวเขียว2เส้นที่เราตีไว้กรุณาช่วยพี่ด้วยนะคะ เหลือเวลาอีก10วินาทีน้องขึ้นไปหน่อยนิดนึง น่าสนนะ อึ๊บ โอ้โห วิสุดท้ายนะคะ วิสุดท้ายเลยนะคะ เป็นการวิ่งลงมาที่แนวรับนะคะ เป็นการวิ่งลงมาที่แนวรับ นะคะ โอเคนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆรอนะคะ รอจนชำนาญ รอให้ชำนาญเลยนะคะ จนมาถึงแนวที่เราตีไว้ว่าน่าจะมีแรงซื้อเข้า ซึ่งแนวนั้นมักจะเป็นแนวที่ทำให้กราฟเปลี่ยนทิศทางนะคะ แนวที่กราฟเปลี่ยนทิศทางปิมถึงจะเข้าออเดอร์ที่โซนนั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตั้งใจฝึกฝนนะคะ ให้เวลากับกราฟนะคะ หากเราอยากชนะเราต้องเข้าใจเขาให้มากๆนะคะ สังเกตกราฟการวิ่ง ของกราฟที่แนวรับแนวต้านเรา หากเราฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเริ่มตีกราฟแม่นขึ้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ